สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร ติดตามไปพร้อมกับครูอาร์มกันเลยครับ สวัสดีครับนักเรียนกลับมาเจอกันในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นักเรียนอยู่กับ Teacher อาร์มเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะมาทบทวนบทเรียนกันในเรื่องของประโยค ครูอาร์มมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่มาฝากนักเรียนด้วยนะครับ เนื่องจากเดือนนี้คือเดือนมิถุนายน เป็นเดือนที่เราจะต้องรำลึกถึงท่านสุนทรภู่หรือครูกวีเอกของโลกนั่นเองครับ พระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่รัตนกวีแห่งรัตนโกสินทร์ถึงสี่รัชสมัย จำให้ขึ้นใจ เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่สอง ตกอับในสมัยรัชกาลที่สาม และท่านเสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่สี่ครับ สุนทรภู่ ชื่อเดิมว่าภู่ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นนางนมพระธิดาในกรมพระราชวังหลัง เมื่อสุนทรภู่เกิด บิดามารดาได้หย่าร้างกัน บิดาไปบวชอยู่ที่เมืองแกลง มารดาไปมีสามีใหม่และมีลูกสาวชื่อฉิมกับนิ่ม ส่วนสุนทรภู่อยู่กับมารดาในพระราชวังหลัง หนังสือบทกลอนนะครับที่สุนทรภู่แต่งเนี่ยมีมากเลยนะครับนักเรียน ซึ่งเราจะได้เรียนผลงานของสุนทรภู่ในเรื่องสุภาษิตสอนหญิงกันด้วย ครูอาร์มนะครับก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับท่านสุนทรภู่มาฝากนักเรียนในทุกๆวัน ถ้านักเรียนอยากรู้นะครับ ก็ให้นักเรียนติดตามกับครูอาร์มในช่วงต้นคลิปแบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องของประโยคกันนะครับ พระยาอุปกิตศิลปศาสตร์นะครับ ได้ให้ความหมายของประโยคคือ ถ้อยคำที่มีเนื้อความครบบริบูรณ์ ส่วนกำชัยทองหล่อนะครับ ได้ให้ความหมายของประโยคคือ กลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ โดยปกติประโยคจะต้องมีบทประธานและบทกริยาเป็นหลักสำคัญ นักเรียนยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีส่วนประกอบอย่างน้อยสองส่วน คือส่วนประธานและส่วนกริยา แต่บางประโยคนะครับจะต้องมีส่วนประกอบสามส่วนจึงจะสมบูรณ์ก็คือจะเพิ่มส่วนกรรมเข้ามานั่นเอง โครงสร้างของประโยคนะครับ ก็จะมีภาคประธานและภาคแสดง ซึ่งครูอาร์มนะครับได้สอนนักเรียนไปแล้ว เราจะต้องสามารถจำแนก องค์ประกอบของประโยคแต่ละประโยคให้ถูกต้องดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ พ่ออ่านหนังสือทุกเช้า นักเรียนจะต้องรู้นะครับว่าในประโยคนั้นส่วนประกอบคือส่วนใดของประโยค พ่อคือประธาน อ่านคือกริยา หนังสือคือกรรม ทุกเช้าคือขยายกริยา ทำให้เรารู้ว่าการอ่านของเราเนี่ย เราอ่านทุกเช้า อ่านอย่างสม่ำเสมอนะครับ ส่วนประโยคที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มอะไรเข้ามาครับนักเรียน เพิ่มขยายประธานเข้ามานะครับ พ่อของผมอ่านหนังสือนะครับ หนังสือที่ถูกอ่านเนี่ยไม่ใช่หนังสือธรรมดา แต่เป็นหนังสือธรรมะนะครับ ก็จะเพิ่มส่วนขยายกรรมเข้ามา ต่อไปคนกรุงเทพตื่นนะครับ ตื่น เช้ามากนะครับ เด็กมักหัวเราะนะครับ มีคำว่ามักนะครับ มักกำลัง นะครับ พวกนี้ก็คือคำช่วยกริยานะครับ ก็คือกริยานุเคราะห์ที่เราเคยเรียนกันไป จะมีหรือไม่มีในประโยคก็ได้นะครับ นักเรียนจะต้องฝึกฝนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ประโยคให้ถูกต้องกันด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยครูอาร์มก็จะออกสอบด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ครูอาร์มก็จะสรุปชนิดประโยคตามโครงสร้างให้นักเรียนได้ฟังกัน เริ่มตั้งแต่ประโยคสามัญนะครับ หรือประโยคความเดียวเนี่ย จะต้องมีประธานหลักหนึ่งตัว กริยาหลักหนึ่งตัว หรือสามารถมีกริยามากกว่าหนึ่งตัวติดกันได้ แต่จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกันหรือต่อเนื่องกัน สอง ประโยคความรวมครับนักเรียน มีประธานและหรือกริยาเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัว มีคำสันธานเชื่อมนะครับ แต่พอเวลาเราแยกประโยคเนี่ย น้ำหนักจะต้องเท่ากัน ไม่ขยายกัน ไม่มีสันธาน แต่สามารถแยกออกเป็นประโยคย่อยที่มีน้ำหนักเท่ากันได้นะครับ การเรียนเรื่องของประโยคเนี่ยนะครับ ก็จะมีทฤษฎีแบบเก่าก็คือทฤษฎีของพญาอุปกิต และทฤษฎีแบบใหม่ตามแบบบรรทัดฐาน นักเรียนลองดูนะครับ มีกริยาตัวเดียวนะครับ ฉันกินข้าวนะครับ นักเรียนลองสังเกตไปพร้อมครูนะ ฉันกินข้าวแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็คือเป็นประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีกริยาสองตัวนะครับ มีกริยาสองตัวไม่มีคำเชื่อม ฉันกินข้าวดูทีวีแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเราบอกว่านี่คือประโยคสามัญนะครับ ไม่ใช่ประโยคความรวมนะ ถึงแม้จะมีกริยาสองตัวก็ตามนะครับ แต่ทำต่อเนื่องกันนะครับ ต่อไปนะครับ พ่อและแม่กินข้าวนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะ พ่อและแม่กินข้าวแบบนี้นะครับ มีคำเชื่อมคือคำว่าและก็จริง นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ และเนี่ยนะครับเชื่อมประธานเข้าด้วยกันแต่ทำกริยาตัวเดียวกันก็คือกินข้าว ปัจจุบันคือประโยคสามัญนะครับ แต่ถ้าและนะครับ แต่ถ้าคำว่าและเนี่ยเชื่อมกริยาวลีนะครับ เช่น พ่อกินข้าวนักเรียนสังเกตนะ พ่อกินข้าวคือหนึ่งประโยคถูกไหมครับ พ่อดูทีวีแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บปัจจุบันคือประโยคความรวม นะครับ นักเรียนสังเกตคำว่าและให้ดีนะ และจะต้องเชื่อมบทกริยาเข้าด้วยกันนะครับ มันจะคือประโยคความรวม ต่อไป และเชื่อมกรรมนะครับ ฉันกินข้าวและขนม นะครับ ปัจจุบันก็ถูกจัดว่าเป็นประโยคสามัญเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนมาช่วยครูอาร์มตอบกันดีกว่านะครับ ว่าประโยคที่นักเรียน เห็นบนหน้าจอนะครับ คือประโยคชนิดใดนะครับ ผมคิดถึงคุณจริงๆนะครับ เป็นคำพูดของกัปตันนักเรียนเคยดู ซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างไหมครับ อ่า พระเอกหล่อไหมครับนักเรียน อ่า หน้าตาดีมากๆเลยนะครับ ผมคิดถึงคุณจริงๆนะครับ เป็นประโยคความเดียว มีใจความเดียวนั่นเองครับ ต่อไป ควรจะขอโทษคุณ หรือควรจะสารภาพรักดีนะครับ เป็นประโยคชนิดใดครับนักเรียน คำว่าหรือเป็นคำสันธานนะครับ เชื่อมใจความที่ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไป คนอื่นปังพินาศแต่หนูปังแน่นอน ประโยคนี้เป็นประโยคความรวมนะครับ มีคำสันธานเชื่อม คือคำว่าแต่ นะครับ เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนั่นเอง ต่อไปเรามาสรุปเรื่องของประโยคความซ้อนกันนะครับนักเรียน ประโยคความซ้อนมีประธานและหรือกริยามากกว่าหนึ่งตัว อาจมีคำสันธานที่ซึ่งอันผู้ว่าให้นำหน้าประธานหรือกริยาของประโยคย่อย นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าประโยคความซ้อนจะประกอบไปด้วยประโยคหลักนะครับ และประโยคย่อย ซึ่งประโยคย่อยหรืออนุประโยคเนี่ยก็จะมีอยู่สามชนิดคือนามานุประโยคนะครับ คุณานุประโยคและวิเศษณานุประโยคนะครับ ต่อไปอาจมีคำเชื่อมประโยคย่อยที่มาขยายประโยคหลัก หรืออาจจะไม่มีคำเชื่อมเลย แต่จะมีประโยคย่อยทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยคหลักนะครับ นักเรียนจำ keyword ที่ครูจะฝากให้กับนักเรียนวันนี้เลยก็คือ คำที่บ่งชี้นะครับ นักเรียนสังเกตจะมีคำพวกนี้นะครับ ที่ครูไฮไลท์ดอกจันไว้หนึ่งร้อยตัวนะครับ ถ้าหลังคำต่อไปนี้ถ้ามันเป็นประโยคเนี่ยนะครับร้อยละแปดสิบนักเรียนตอบเลยว่าเป็นประโยคความซ้อนนะครับ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างประโยคให้นักเรียนหนึ่งประโยคนะครับ เจ้าหน้าที่ ให้ความช่วยเหลือ เราดูไปพร้อมกันนะครับนักเรียนเรื่องนี้ค่อนข้างยากนะครับ เด็กผู้หญิง ที่ เดิน หลงทาง ประโยคนี้นักเรียนสังเกตนะครับ ว่ามีกี่ใจความ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ประโยคนี้จะมีทั้งหมดสองใจความ ใจความแรกเลยก็คือประโยคหลักคือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ให้ความช่วยเหลือเด็กผู้หญิงอยู่ นะครับ และมีคำเชื่อมประโยคคือคำว่า ที่นะครับเนาะ แล้วครูบอกว่าถ้าหลังคำว่าที่เนี่ยมันเป็นประโยค ถามว่า เดินหลงทางเป็นประโยคไหมครับ เป็น เป็นประโยคนะครับ ที่ในที่นี้เนี่ยคือประพันธสรรพนามใช่ไหมครับ ทำหน้าที่แทนนามที่อยู่ด้านหน้า แสดงว่าประโยคย่อยอีกหนึ่งประโยคก็คือผู้หญิงเนี่ยนะครับ ทำไมครับ เดินหลงทาง อ่า แบบนี้เลย นะครับ เด็กผู้หญิงเดินหลงทางเนี่ยก็จะทำหน้าที่ขยาย เด็กผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นกรรมของประโยคหลักนั่นเอง นะครับ ไม่ยากนะครับนักเรียนช่วยๆกันสู้ๆนะครับ วันนี้นะครับครูอาร์มก็จะมาให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับ เราจะเริ่มใช้ หนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ ห้าสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับ ในหน้าที่ ห้าสิบห้า และเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าที่ ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะให้นักเรียน เลือกกลุ่มคำหรือประโยคที่กำหนดไปเขียนให้ตรงกับภาพนะครับ กลุ่มคำคืออะไรนักเรียนจำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบหก เลยนะครับ มีสรุปอยู่ทางด้านล่างนะครับ ว่ากลุ่มคำคือคำที่เรียงติดต่อกันตั้งแต่สองคำขึ้นไป มีความหมายแต่ยังไม่บริบูรณ์นะครับ ส่วนประโยคสามัญ ประโยครวม ประโยคความซ้อนเนี่ยครูสรุปให้นักเรียนไปแล้ว นักเรียนย้อนกลับไปดูได้ และนักเรียนจะสามารถทำสองหน้านี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะครับ ภาพแรกเลยที่เป็นกลุ่มคำ คืออะไรครับรูปนี้ นกฝูงใหญ่บนท้องฟ้าใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนลงไปเลย นะครับ นกฝูงใหญ่บนท้องฟ้านะครับ สีแดงจะเป็นกลุ่มคำนะครับ นักเรียน ส่วนภาพที่สองก็คือภาพของ อะไรดีครับ ดอกไม้นานาพันธุ์ในสวน นะครับ สองประโยคนี้สังเกตนะครับ ไม่เป็นประโยคนะ เป็นเพียงแค่กลุ่มคำนะครับ เพราะว่ามีเพียงแค่ภาคประธานเท่านั้น ไม่ได้มีภาคแสดง คือไม่ได้รู้ว่านกฝูงใหญ่ที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยทำอะไร หรือดอกไม้นานาพันธุ์ในสวนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ได้บอกเลย นี่คือกลุ่มคำนะครับ ต่อไป ประโยคสามัญครับนักเรียน คืออะไรประโยคสามัญ คือประโยคที่มีใจความเพียงอย่างเดียวครูจะใช้สีเขียวนะครับ ภาพแรกก็คือนักเรียนทำไมครับ เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบนักเรียนเอาไปเขียนให้เรียบร้อยเลยนะ ต่อไปคุณยายเล่านิทานเห็นไหมครับ คุณยายเล่านิทานเนี่ยคุณยายเป็นประธานเล่าเป็นกริยา นิทานเป็นกรรมเห็นไหมครับ ประธานกริยากรรมก็คือประโยคสามัญนะครับ ต่อไปในหน้าที่ห้าสิบหกนะครับ ประโยคความรวมนะครับนักเรียนสังเกตประโยคความรวมภาพแรกเลยก็คืออะไรลูก คือพลอยและเพลินรีบวิ่งหลบฝนเข้าโรงเรียนนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นมานะหรือวีระเป็นผู้ชนะเลิศการแข่งขันนะครับ ส่วนประโยคความซ้อนอีกสองรูปด้านล่างรูปแรกครับก็คือเด็กที่มีวินัยจะรู้จักเข้าคิวซื้ออาหาร และอีกประโยคนึงก็คือแพทย์รักษาผู้ป่วยซึ่งนอนอยู่บนเตียงนะครับ ไม่ยากนะ สู้ๆนะครับนักเรียน เห็นไหมครับ ถ้าเป็นประโยคความซ้อนครูขอย้อนกลับไปนิดนึงนะ ถ้าประโยคความซ้อนครูจะใช้สีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้คือประโยคความซ้อนนะ เด็กที่มีวินัยนะครับ กับแพทย์รักษา นี่คือประโยคความซ้อนนะครับ ส่วนประโยคความรวมเดี๋ยวครูไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้ อันนี้คือประโยคความรวมเนาะ ประโยคความรวมเนี่ยจะมีคำสันธานใช่ไหมครับ เรามาดูประโยคความซ้อนสองประโยคนี้นะ เราจะเจอคำเชื่อมใช่ไหมครับ คือคำว่าอะไรบ้าง ที่ใช่ไหมครับ กับคำว่าซึ่งใช่ไหมครับ และหลังคำเชื่อมเนี่ยเป็นประโยคด้วยนะครับ ก็คือมีวินัยนะครับ กับนอนอยู่บนเตียงนะ ต้องหาประโยคหลักประโยคย่อยให้เจอ หาประโยคหลักของประโยคที่หนึ่งก็คือเด็กเนี่ยรู้จักเข้าคิวซื้ออาหารนะครับ แล้วเด็กแบบไหนล่ะที่รู้จักเข้าคิวซื้ออาหารก็เด็กที่มีวินัยนั่นเองนะครับ เป็นประโยคย่อยที่ทำหน้าที่เหมือนขยายประธานอีกทีหนึ่งนะครับ แพทย์รักษาผู้ป่วยเป็นประโยคหลักนะครับ ประโยคย่อยคือผู้ป่วยเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนะครับ นอนอยู่บนเตียงก็เหมือนกับเป็นประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายกรรมในประโยคคือขยายผู้ป่วยนั่นเองนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะครับ หน้า ห้าสิบห้า และหน้า ห้าสิบหก นะครับ ส่วนแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ ก็คือให้นักเรียนทำหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ และหน้า ห้าสิบแปด นะครับ และสัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้าสินักเรียน วันพรุ่งนี้เราเรียนกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราครูจะมาเฉลยให้นักเรียนฟังกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด และหน้าที่ ห้าสิบแปด นะครับ สู้ๆครับนักเรียน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยครับ สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับ Teacher Arm ได้ใหม่ในโอกาสหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคลานในงานบวช